Turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back.
สวัสดีครับผมเรามาอยู่กันในเกม Point Blank นะครับผมวันนี้มันเป็นวันอัพ patch แห่งชาตินะครับผมปืนใหม่ที่เข้ามานะครับผมมันเป็นปืนถาวรนะครับผมเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับชื่อว่า Pindad นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน point นะครับราคาโคตรแพงมหาแพงเลยนะครับผมต้องใช้ฉายาซื้อเอานะครับผมอ่าเรามาดูค่า status กันก่อนนะครับผมค่า status power นะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมลั่นกระสุนอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับผมความแม่นยำอยู่ที่ ห้าสิบห้า M speed อยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับโอเค ประมาณนี้แหละนะครับ อ่า เราไปลองกันอยู่ในเกมกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม อ่า เรามาลองยิงกันดูก่อนนะครับผม เริ่มแรกก็ยิงก่อน อันนี้ผมไม่ได้คุมปืนนะ ใส่ใส่ลั่นสี่มานะครับผม กระสุนหมดเร็วมากนะครับผม กระสุนโดยรวมที่มีทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดนะครับ แล้วก็แม็กอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบ นัดนะครับ โอเค เห็นกระสุนแล้วลองยิงก่อนนะครับผมว่ามันแรงหรือเปล่า เฮ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย อืมก็แรงอยู่นะ แต่คือผมยิงไม่โดนไง แหม ไม่โดนเลยจ้า นี่ไงแรงอยู่ลัดเขานะ เฮ้ย มันโอเคเนี่ย แต่คือถ้าเป็นปืนระดับแบบคือมันไกลอย่างนี้นะ ผมชอบปรับให้มันเป็นมุมมองใกล้ๆนะ อ่า เดี๋ยวเราผมบอกเลยแนะนำให้ปรับมุมมองใกล้ๆนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆ ไอ้ปืนเนี่ย ไอ้พวกที่มีกระบอกยืดไปยาวๆ ที่เราไม่ค่อยถนัดนะครับ เราลองดูกันก่อนนะครับผม อ่าอ่า เราไปดูตั้งค่าแล้วก็ไปที่การแสดงผลเนาะ อ่า การบังคับ เออ เราไปที่มุมมอง มุมมองเราปรับใกล้ขึ้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะครับ เออ มันจะใกล้ขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ ความแรงนี่ผมว่าโอเคเลยแหละ แต่ความนิ่งนี่สุดยอดก็ นะ ดูความนิ่งของมันนะครับผม เรามาดูการซูมกันก่อนนะ เห็นไหม การซูมนี่โอ้โห ตรงดิ่งกระดิ่งแมวเลยนะ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวลองซูมระยะไกลกันก่อน หาตัวที่จะได้กินไกลด้วย มีไหม อุ้ย อ่า หาตัวกินไกลก่อนครับผมมีหรือเปล่า อยู่คืออยู่คืออยู่ใสละฮือ นี่ไง นี่ไงนะครับ ระยะไกลนี่ก็ถือว่าถ้าเราซูมเนี่ยโอเคเลยแหละ หืมอุ้ย เราเพิ่งสับปืนแต่กระสุนนี่หมดเร็วมาก เสียดายนะครับผมที่ มีก็น่าจะมีปัญหาที่ตัวกระสุนนี่แหละนะครับ คือยิงทีลั่นเร็วมาก มันลั่นสี่ ไม่ใส่ลั่นสี่ก็เร็ว ก็เร็วนะครับ อันนี้ผมยอมรับเลย โอ้ย โอ้โห หัวแตก อ่า เราลองมาเทียบกับอาร์คนะครับผม เป็นปืนยอดนิยมนะครับ เป็นปืนเขาเรียกว่า ปืนในอยู่ในโหมดเดียวกันคือโหมดของไรเฟิลจู่โจมนะครับผม โอเค นี่เป็นปืนอาร์คนะครับ เอาปืนอาร์คถาวรมาเทียบนะครับผม ปืนอาร์คถาวรนี่น่าจะรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันหนักแน่นกว่านะ ปืนนั้นมันเหมือนมัน มันแบบ โล่งๆเบาๆ เสียงก็เบาๆนะฮะ ความรู้สึกของปืนเฉยๆนะครับ แต่การยิงนี่ไม่ใช่เลยนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเนี่ยคือมาเทียบกับอาร์คนะครับ ความรู้สึกต่างกันนะผมการถืออาร์คกับปืนเมื่อกี้ปืนเมื่อกี้เหมือนถือง่ายสบายนะแต่ปืนนี่เราต้อง คือมันมีความเคยชินกับปืนแนวนี้มาก่อนนะพอเราเล่นปืนแนวเหมือนที่ปืนที่ผมเล่นอ่ะเอายิงไม่โดนอีก ไอ้ปืนอะไรนะปืน ไอ้พินเด Pindad นะครับมันรู้สึกว่ามัน มันเขาเรียกว่ายังไม่คุ้นนะฮะขอให้คุ้นถ้าคนใครที่เล่นเก่งๆนี่คือแบบเล่นแป๊บเดียวแบบทำความคุ้นเคยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจับแมวนะฮะแต่คือมันแพงไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แพงจริงๆแหละแสนหนึ่งนะครับต้องใช้ฉายาซื้อเอาด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่องไหนนะ อย่าถามผมละ อ่ะยิงไปเรื่อยอันนี้มาเทียบกันเฉยๆนะครับผมคือ อ้าวอยู่ไหนล่ะ ความรู้สึกต่างกันนะครับผมบอกเลยว่าความรู้สึกมันรู้สึกต่างกันมาก <coughs> แต่คือว่าความแรงก็ ความแรงก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดใช่ไหมที่ผมดูมาต่างแค่หนึ่งหน่วย หาก่อนถ้าผมพูดผิดนะ ไม่รู้ว่าต่างกันเท่าไหร่อาจจะจำผิดก็ได้ โอ้โหหัวแตกเลยโอเคเรามาดูกันในปืนอันนี้กันผมจะลองเล่นปืนที่ผมซื้อมาเนี่ยเอ้าอยู่ไกลเลยเอ้าอยู่ไหนล่ะแม่งลืมอยู่ไหนล่ะเฮ้ย เอ้าหายอีก พัดนี่ไงแม่งลืมนะรูปแบบปืนมันแบบแปลกๆไงมันเหมือนมันมันเหมือนกับปืนอะไรว่ารูปแบบปืนอ่ะ โหแต่แรงมากปืนนี่นิ่งบอกเลยครับมือนิ่งมากไม่ไม่น่าจะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมเลย ถ้าให้เล่นนี่ผมให้ปรับมุมมองนะ <laughs> แม่งเล่นง่ายมากจริง โอเคเลย จับแมวจับแมว อุ้ยฟองเหรอกระโดดยิงดีกว่าอุ้ยลูกหมดโอ้โหเลือดเหลือสิบแปดนะครับได้ยิงสักตัวเหอะ โอ้เรียบร้อยเลย มันมีโอ้โหมีระเบิดเดี๋ยวนี้เพิ่งสังเกต ค่อยเพิ่งสังเกตค่อยเพิ่งสังเกต โอเค หาดูก่อนนะครับ มีมีอีกหรือเปล่าเนี่ยนี่เนี่ยระเบิดผมเพิ่งผมว่าผมเพิ่งสังเกตว่ามีระเบิดเนี่ย อุ้ยโอ้โหเสียดายนะครับแต่คือการแบบสะบัดเมาส์นะผมรู้สึกว่าการสะบัดเมาส์ปืนเนี่ยมันเร็วกว่านะลองปรับความเร็วเมาส์ก่อน อันนี้ผมความรู้สึกนะ อันนี้ไม่ได้ว่านะคือมันความรู้สึกของใครของมันแล้วกันว่าแม่งความเร็วเมาส์มัน เอ้าไปกดยกเลิกอีกโอ้โหแม่งมือแม่งดื้อ ดื้อดึน โอเค ก็โอเคแล้วแหละครับมาเราลองมาปรับความเร็วเมาส์นะครับ อ่าหาก่อน อยู่ไหนละจ๊ะ อยู่ไหนละจ๊ะ อุ้ยหืมกว่าจะโดน เฮ็ดเค อื้อหือ ถือว่าโอเคเลยแต่ลูกกระสุนอ่ะผมบอกว่าผมบอกเลยมันมันมันเป็นเหมือนแบบไปช้าหรือเปล่านะ <laughs> มันแปลกๆอะครับ เออมันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนอะไรประมาณนี้เหมือนเคยจับปืนอะไรไม่รู้คล้ายๆกับไอ้นี่แหละความรู้สึกอะ รอตรงนี้แล้วกันออกมาหรือเปล่า ใช่เอ๊ะปาระเบิดไปแล้วกันเอาระเบิด วัด ไปไปเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอ้าวเรียบร้อยนะผมจบแล้วนะครับโอเคความรู้สึกก็คือ เล่นดีเล่นดีมากนะครับผมเล่นดีจริงๆนะครับใครที่มีตังค์ซื้อก็เรียกว่ามี point นะครับซื้อก็ซื้อเลยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสน point นะครับ ราคา หนึ่งแสน point ใช้ อ่าฉายานะผมซื้อเอานะครับก็ไม่รู้ว่าฉายาช่องไหนนะแต่เป็นไรเฟิลจู่โจมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละครับผมเทียบกับอาร์คแล้วก็ถือว่าโอเคเลยเราดู damage ใหม่ดิเออ damage ยี่สิบเจ็ดอาร์คเท่าไหร่ อาร์คยี่สิบแปดเออโอเคต่างแค่หน่วยเดียวนะครับผมแต่คือการเล่นก็สูสีกันนะครับโอเคแล้วแต่ใครถนัดนะครับผมโอเค say goodbye นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คลิปจบแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ออกไปเลยนะฮะ และอย่าลืมสำคัญนะครับผมก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ แจ๊ะ bye bye